ดอกแก้ว ดอกแก้ว
อะไร
สิงโตอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ งั้นคืนนี้เราต้องรีบหนี ได้ ช่วยแค่มัดดูสิของฉันจะหลุดแล้วไปของฉันจะหลุดแล้ว แกก่อนมาเลย
โอ๊ย โอ๊
เฮ้ย
ยโอ๊ย
เป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย ฉันปวดท้องอ่ะ
ปวดท้อง
โอ๊ย
ปวดอะไรตอนนี้เนี่ย
ก็ปวดอ่ะก็ปวดตอนนี้ให้ปวดตอนไหนเราคือมันปวดมากเลย
อย่ามาลุกเล่นกับฉันนะ
ก็ดูดิโอ๊ย โอ๊ย
ไม่เป็นไรเลยเหรอ ไปเร็ว ไป
นางดวงใจนางดอกแก้ว คิดจะหนีข้าเหรอ คิดเหรอว่าจะหนีข้าพ้น
พี่สิงโตพี่สิงโต นี่พี่จะไปตามหาพี่ดวงใจตอนนี้นี่นะ
ฉันต้องรีบไปช่วยดวงใจตอนนี้
งั้นฉันไปด้วย ฉันก็เป็นห่วงดอกแก้วเหมือนกัน
ไหวไหมเนี่ย
ไหว
คิดเหรอ ว่าจะหนีข้าพ้น
ฉันก็หนีมาแล้วไง
นางดวงใจนางสามหาว ทีแรกข้าจะไว้ชีวิตพวกเองสองคน แต่ตอนเนี้ยข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าจะฆ่าพวกเองซะ
ดอกแก้วหลบไป แกทำเพื่อนฉันเหรอ
เรื่องอะไรข้าจะปล่อย เองตายซะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
แก้วเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
สิงโต
ดวงใจเธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไร ว่าแต่เราจะเอายังไงกับไอ้คงกระพันนี่ดีอะ
BUGABOOINTER